ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอต้อนรับสู่ปี 2565 วันนี้ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ได้ให้เกียรติมาพบท่านผู้ชมรายการ พร้อมคำแนะนำดีๆ เพื่อคนไทยจะได้มีสุขภาพดีแข็งแรงไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใครๆก็อยากจะมีสุขภาพที่ดี การไม่มีโรคยิ่งดีใหญ่ จะทำอย่างไรให้มีสุขภาพดีได้บ้างคะ
ครับ การเริ่มต้นที่จะมีสุขภาพดีเริ่มจากการใช้ชีวิตใช้วิถีชีวิตที่ถูกต้องไม่ได้เป็นเรื่องยุ่งยากซับซ้อนและไม่ได้มีเรื่องที่มีราคาแพงเลยการจะใช้วิถีชีวิตที่ทำให้สุขภาพดีนั้นเริ่มต้นจากอาหารที่เราทานให้ครบทั้ง5หมู่ ไม่จำเป็นต้องมีราคาแพง อย่าเป็นอาหารที่มันเกินไป อย่าเป็นอาหารที่หวานเกินไปโดยเฉพาะยิ่งเรื่องหวานสิ่งที่2คือการออกกำลังการออกกำลังกายไม่ใช่เพียงแค่ร่างกายเราแข็งแรงอย่างเดียวแต่ช่วยป้องกันโรคภัยไข้เจ็บและถ้าเป็นโรคอยู่แล้วก็จะลดความรุนแรงของโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วย เรื่องต่อไปคือการพักผ่อนนอนหลับอย่างน้อยๆวันละ6ชั่วโมงหลายคนเข้าใจผิดคือนอนครึ่งชั่วโมงบ้างแล้วก็รวมๆทั้งวันครบ6ชั่วโมงอันนั้นไม่ได้เป็นการนอนที่มีคุณภาพ การนอนที่มีคุณภาพที่ดีคือนอนต่อเนื่องกัน อย่างน้อยสัก6ชั่วโมง ถัดไปก็คือการค้นหาปัจจัยที่จะช่วยลดความเครียดเช่นการฟังเพลงบ้าง หรือแม้กระทั่งการเดิน การไปดูชมสวนการทำดอกไม้บ้างเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จะช่วยลดความเครียดของตัวเองแต่สุดท้ายทั้ง4ข้อจะทำให้สุขภาพเราดีได้จำเป็นต้องมีข้อที่5คือการมีวินัยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญงั้นผมย้ำทั้ง5ข้อนะครับอาหารการออกกำลังกายการพักผ่อนการหาวิธีลดความเครียดที่ไม่ทำให้สุขภาพเราแย่ลงและสุดท้ายการมีวินัยที่ดีครับ
ค่ะ ขอคำอวยพรจากท่านคณบดี เพื่อให้ปี 2565 เป็นปีที่คนไทยมีความสุขเพราะสุขภาพดีค่ะ
ครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือช่วยปกปักคุ้มครองส่งเสริมให้ท่านอยู่ในที่สูงให้ท่านประสบความสำเร็จทั้งในอาชีพการงานอาชีพส่วนตัวและก็ชีวิตครอบครัวขอให้ทุกท่านมีความสุขพบในสิ่งที่อยากได้ตลอดปีใหม่นี้ครับ
ขอบพระคุณท่านคณบดีเป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณครับ
ติดตามชมรายการพบหมอศิริราช ชวนคนไทยแข็งแรงสุขภาพดีไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน